สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ครับเวลาดีๆ1 ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาแนะนำเทคนิคกับการใช้งาน iPhone ครับกับวิธีการแก้ปัญหาเสียงหูฟังดังไม่เท่ากันครับก็มีน้องๆสอบถามว่าพี่ครับพอลองใช้งานหูฟังแล้ว ปรากฏว่าเสียงมาดังข้างซ้ายมากไปครับเสียงมาดังข้างขวามากไปครับอยากจะ set balance ให้มันตรงกลางนะครับทำยังไงครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่าการเซตเสียงให้หูฟังดังเท่ากันนะครับแก้ปัญหาตรงนี้กันดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ปัญหาหูฟังนะครับ เสียงดังไม่เท่ากันนะครับ การ set balance หูฟังนะครับ ก็เข้ามาที่หัวข้อการตั้งค่าครับ จากนั้นเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมาหาคำว่าการช่วยการเข้าถึงนะครับ การช่วยการเข้าถึงนะครับ กดเข้าไปครับ เลื่อนลงมานิดนึงครับ เราจะพบคำว่าเสียงและภาพครับ เสียงและภาพนะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นเลื่อนลงมาอีกนิดนึงครับ เราจะเห็นคำว่าความสมดุลนะครับ ก็คือนี่แหละครับ คือการตั้งเสียงหูฟังเลยครับ ว่าถ้าเกิดเราเซตตรงกลางแล้วเนี่ย 0.0 เนี่ยแสดงว่าหูฟังเนี่ยตามหลักแล้วมันต้องดังเท่ากันจาก iPhone นะครับ เพราะ iPhone เซตให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไปตั้ง ซ้ายมากกว่าขวามากกว่าอย่างเงี้ยนะครับ ปรับตรงนี้นะครับ ก็กลับให้กดมาตรง 0.0 นะครับ ให้มันดังเท่ากันนะครับ กรณีที่เกิดหูฟังเอาตรงๆนะ มันมีปัญหา อย่างเช่นบางหูฟังเนี่ยเกิดมาเป็นที่หูฟังเนี่ยเสียงดังไม่เท่ากันนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้มาช่วยก็ได้นะ อย่างเช่น เราก็มาเซตตรงนี้ เอ้ย หูฟังเผอิญว่าตัวเนี้ยเสียงดังข้างขวานะครับ น้อยไปหน่อย เราก็ปรับตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ และนี่ก็คือเทคนิคนะครับในการแก้ไขปัญหาหูฟังนะครับ เสียงดังไม่เท่ากันนะครับ จาก iPhone ง่ายๆนะครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้กับการใช้งาน iPhone นะครับ เชื่อว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ครับ แล้วต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามครับ อยากสนับสนุนเราครับ ช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ